สวัสดีบ่าย 2 โมงครึ่งวันเสาร์ค่ะ เมื่อคืนต้องบอกว่านอนกันดึกมากตี 3กว่า นี่หลานยังนอนอยู่ป่านนี้ยังไม่ตื่นเลยเนี่ยหลานชายนอนอยู่ตรงนี้ หลานสาวอยู่ในห้องนี้ค่ะ ป้าก็เลยต้องออกประตูข้างนะคะเพราะว่าถ้าเปิดประตูนั้นมันจะสว่างหลานชายนอนอยู่ ออกมารดน้ำต้นไม้ ท่ามกลางความร้อน <laughs> มันร้อนจริงนะเนี่ย กี่องศาก็ไม่รู้ ดูต้นมะละกอป้าสิ เห็นไหม ความร้อนค่ะตายอยู่ไม่ได้ ปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะต้นมะละกอตาย รกไปหมดเลย ใบไม้ ดูใบไม้สิเนี่ย ไม่อยากทำอะไรด้วยอากาศมันร้อนแบบนี้เนาะ อุ๊ยใครมาเปิดตู้นี้ ทำไมตรงนี้มันเปิดเนี่ย ห้องนี้มันเป็นห้องเก็บของค่ะ ก็ยังมีตู้เย็นตู้เล็กๆลูกชาย เอามาเก็บไว้ค่ะ โอ้ยรดน้ำตอนนี้ต้นไม้จะตายไหมเนี่ย มันร้อนมากเลยค่ะ ต้องเอาไว้ที่พื้นค่ะเพราะว่าน้ำมันออกมาร้อนจีเลย ต้องปล่อยสักพักหนึ่ง หวายร้อนจีเลย ต้องปล่อยไว้สักพักหนึ่งค่ะ รอให้น้ำมันหมดสายก่อน โอเค ดีขึ้นละ ชวนมารดน้ำต้นไม้นะ <laughs> ก็ต้องใส่เต็มยศออกมานะคะ มันร้อนด้วยไอ้หน้ากากนี่ต้องบอกว่า กันแดดด้วยค่ะ เพราะว่าป้าแพ้แดดเนาะ เมื่อวานกลับมาถึงก็มาดึงต้นหญ้าออกค่ะ ฤดูนี้ปลูกอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวเดือน คิดว่ากลางเดือนนี้หรือว่าปลายเดือนนี้จะปลูก ผักใหม่ค่ะ ต้นไม้เหี่ยวหมดเลย นี่มีสายสปริงเกอร์ป้าทำไว้แต่ว่า มันก็คือมันช่วยได้บ้าง รดน้ำไปก็ล้างพื้นไปด้วยค่ะเพราะมันมีทรายเยอะ ล้างให้หมดทุกอย่าง ล้างฝุ่นด้วย ตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้44องศาค่ะเห็นไหมคะ44องศาค่ะ รดน้ำต้นไม้ไปก็ล้างพื้นไปด้วย อาทิตย์นี้ดีหน่อยนึงไม่ค่อยมีทรายทุกทีมาจะทรายเยอะมากเลย มามุมนี้ต่อ ต้นไม้ที่งามที่สุดในบ้านป้าก็คือใบแมงลัก งามที่สุดเลย นอกนั้นดูไม่ได้ เดี๋ยวไว้อากาศดีๆก็ต้องลง มาเก็บใบไม้อีกค่ะใบไม้แห้งๆเต็มเลย ให้ดูเห็นไหมคะดินมันแห้งดินมันแห้งแงแก่เลย ถ้าเราไม่รดช่วยนะต้นไม้ตายแน่เลย ทุกต้นมีสปริงเกอร์นะคะแต่ว่ามันไม่พอ เสียดายต้นมะละกอ คงไม่ขึ้นแล้วมั้งเนาะตายหมดละ ให้ดูตัวแสบอยู่นี่ เกาะติดต้นมะเขือป้าเลยนะเนี่ย ตัวใหญ่ พอแล้วค่ะ ไปแล้วเข้าบ้าน ขนาดอยู่กับน้ำนะยังรู้สึกร้อนเลยค่ะ โอ้ยเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว ต้องอยู่ในบ้านมืดๆอย่างเงี้ย เก็บความเย็นดีค่ะ โอ้ย พอ หน้าแดงเลย โอเค วันนี้จบ คลิปรดต้นไม้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย